โอ้ย เหนื่อย ไอ้เด็กขี้ร้อง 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 ไม่ อยากให้พาเดิน เดินไปไหนก็ได้ แต่ขอให้เดินอ่ะ เออ เดินเองก็ได้ เออ เดินได้ดิ เออ เดิน นู่น ไปไม่ได้นะ ตรงนี้ไปไม่ได้นะ เดี๋ยวรถมา เออ เดินเองได้ก็เดิน ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ อ๋อ ตรงนี้ได้ ตรงนี้ได้ No, no. โอ้ย พี่เขาไปแล้ว โอ้ย มันถนนมันไปไม่ได้ รถชน โอ้ รถชนแล้วนู่น วี่วอ วี่วอแล้วนู่น เอาวิ่ง วิ่งตรงนี้ วิ่งตรงนี้ นก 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 นกบิน นกบิน นู่น นก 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 ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ เดี๋ยวพาไปตลาด พาไปตลาด เดี๋ยวพาไปตลาด